ด๊อกเตอร์ ชีวิตของฉันอันตราย ฮะ เอ้ย ชีวิตของฉันราบรื่นมาเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เอ้ย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแล้ว กูอ่านพศผิดเวยเลย ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว ก็คือฉันยังจำเป็นต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ ว่าที่จริงแล้ว ฉันคือผู้ชายที่ชอบความรื่นรื่นคารม และหลงใหลในสิ่งที่ยั่วยุได้ง่าย ฉัน ฉันยังคงต้องการตัวเอง ฉันยังต้องยับยั้งความต้องการของตัวเองเอาไว้ และฝังมันเอาไว้ในส่วนลึกด้วยหน้าที่ สถานะสังคม และอาชีพการงาน แต่วันหนึ่ง ฉันก็ค้นพบทางของปัญหาของมันแล้ว ในวันนั้น งานวิจัยเรื่องความดีความชั่ว คุณสมบัติทั้งสองประการของมนุษย์ พอได้วิจัยเจาะลึกมากขึ้น ฉันก็เริ่มสับสนและสนใจเรื่อง ฮะ ไอ้สิ ฉันเริ่มสนใจเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และตระหนักได้ถึงหลายเรื่องหลังจากศึกษาในอะไรที่อะไรหลายๆอย่างที่ย้อนแย้ง ซึ่งมันเป็นบางคนกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ไม่มีวัน หรือวิจัยได้ จากวิทยาศาสตร์ มนุษย์ทุกคนมีทั้งความดีความชั่วอยู่ในตัว แต่ฉันยังคงปลดปล่อยทั้งสองตัวตนให้เป็นอิสระจากกัน พวกเขาทั้งสองคนก็กลายเป็นสองสิ่งที่แยกจากกันโดยสมบูรณ์ ไม่ต้องมาใส่ใจกันและกัน <laughs> ฉันเหนื่อยเหลือเกินที่ต้องกับการที่ต้องปิดบังตัวตนแท้ที่แท้จริงเอาไว้ในภายใน และคิดว่าจะวิจัยเรื่องพวกนั้น ฮะจะวิจัยเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ฉันก็เลยคิดจะสร้างยาที่จะแยกตัวตนออกจากกัน และสร้างตัวฉันที่สอง คนที่สอง โดยใช้ความรู้สึกทั้งหมด และความรู้ทั้งหมดนี้ด้วย ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นดี แต่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่สิ ฉันปรุงยาขึ้นมาได้สำเร็จ แต่การแบ่งแยกความดีความออกจากความชั่วของฉันนั่นไม่ใช่เป็นไปตามแผน ฉันไม่คิดจะเปิดเผยรายละเอียดของมัน เพราะเหตุข้อสอง เอ้ย เหตุสองข้อ อ่านผิดอีกละ ข้อแรก เพราะว่ามนุษย์สามเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถเป็นอิสระจากภาระแห่งชีวิตและชะตากรรมของตัวเองได้ ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนก็ตาม อ่าฮะ ยิ่งพยายามหนีเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแต่จะพบจุดจบที่น่าอนาถ ฉันนี่แหละคือหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ข้อสองก็คือ สิ่งที่ฉันค้นพบและทำการทดลองของฉันยังไม่สมบูรณ์แบบ ตัวตนที่สองของฉัน ซึ่งเป็นตัวตนด้านชั่วร้ายที่ยาได้ดึงมันออกมา ประกอบไปด้วยนิสัยด้านลบที่ฉันต้องปิดบัง ถึงตัวตนนั้นจะเป็นอิสระจากข้อจำกัดทั้งปวง แต่มนุษย์นั้นก็ยังไม่สามารถรับผลกระทบ เอ้ย แต่มนุษย์ก็ยังได้รับผลกระทบจากเกียรติยศและชื่อเสียง ตอนแรกเขาก็แค่ฟังชายแก่พูดเฉยๆ แต่ไม่ใช่แบบนั้น ทั้งไฮทั้งไฮและฉันก็คือแฮร์รี่ จีคอน แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกไปเท่านั้นเอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแฮร์รี่ จีคอน เหยื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นและการสังหารแซนเดเวิร์ส คารู ฉันมั่นใจได้ว่าในความสำเร็จ เพราะได้ได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับการทดลองนี้แล้ว แต่จริงๆ ฉันก็ล้มเหลว หลังจากนั้นสองสามวัน โอเคฮะ เฮ้ย อีกแล้ว ที่การกลายร่างเกิดขึ้นเองทั้งๆที่ไม่ได้กินยา ไม่ ฉันต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ไม่ มันไปหรือยัง โอ๊ะโอ๊ะฉันต้องกินยา ฉันต้องรีบทำขึ้นแล้ว บ้าเอ้ย ที่ผ่านมาฉันต้องเพิ่มขนาดยาด้วยเยอะมากกว่ามากๆ กว่าจะรับกว่าจะกลับร่างลงได้ ฉันต้องเพิ่มยาเยอะมากกว่านี้กว่าจะกลับร่างลงได้ อือฮึเดี๋ยวนะ เกลือใกล้หมดแล้วเหรอเนี่ย ใช้เยอะไปขนาดนี้เลยเหรอ เวรเอ้ย ปัญหาเยอะเหลือเกิน ฉันต้องเขียนจดหมายถึงหมอยา ฉันจะได้ ฉันจะคุยกับคนใช้ก็ไม่ได้ ถ้าฉันกลายร่างต่อหน้าพวกเขาได้เป็นเรื่องแน่ ได้ละ เอาละ เสร็จแล้ว ดื่มกันแล้วกัน เจ็บชะมัด จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันแน่เนี่ย ยังเหลือสั่งเกลือก่อนก็แล้วกัน ก่อนจะถึงตอนนั้นฉันก็ต้องทดลอง อดทนอดกลั้นไม่ให้ตัวเอง เปลี่ยนร่างให้ได้ หลังจากนั้นสองสามวัน มาแล้วครับ <laughs> ขอโทษที่มาสายนะครับ <laughs> คนเล่น คนเล่นติ้งตองเองหลงทางเอง คนเล่นยังติ้งตองหลงทางส่งของอ่ะโอ้ตอนนี้ฉันยังสั่งของไปมากกว่ายี่สิบรอบแล้ว แต่เกลือชุดใหม่ที่สั่งไปก็ไม่ได้ผลสักชุดเลย อีกแล้วเหรอ ฉันจะกลายร่างอีกแล้วสินะ คงต้องปรุงยาจากเกลือที่ คงต้องปรุงยาจากเกลือพวกนี้ไปก่อนสินะ ฉันจะพลาดไม่ได้ ต้องใจเย็นๆ คราวนี้น่าจะได้น่าจะได้ผลเสียนา โอเค สีม่วงเชียว เยี่ยม คำกริยา ทำกริยาถูกต้อง การเปลี่ยนสีครั้งแรกเกิดขึ้นแล้วอะโอ้พระเจ้า ม่วงขนาดนี้กินได้เหรอ ทำไมมันเปลี่ยนไม่เปลี่ยนสีเป็น โอ้พระเจ้า ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวล่ะ ทำไม ทำไมถึงพลาดล่ะเนี่ย ไว้เจอกัน อี พี หน้าฮะ